สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาที่ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ แต่ว่าเรามาที่ หาดอะไรนะครับ ที่นี่นะครับเป็น หาดเสาเอียงนะครับ ซึ่งชาวบ้านเขาเรียกกันว่าหาดเสาเอียงนะครับผม เราจะมาดูกันนะครับไปเดินดูกันว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าหาดเสาเอียงนะครับ ทุกคนไปกันเลย นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณนะครับ หาด เสาเอียงหรือว่าหน้าหาดนะครับ ซึ่ง จะมีตึกอยู่บริเวณตรงหน้าหาด แต่ว่าเป็นตึกที่ รกร้างไปแล้ว นะครับผม แต่ก็จะมี ร้านอาหารนะครับ อยู่หนึ่งห้องนะครับ ตรงนู้นนะครับเป็น ร้านอาหารก็คือเป็นร้านหมูกระทะเองนะครับ ซึ่งบริการอาหารทั้งอาหารไทยอาหารซีฟู้ด นะครับ พอไปถึงจะมี ร้านนะครับ บริการขายน้ำอยู่นะครับ ซึ่งเป็นร้านตรง ที่เป็นซุ้มสีม่วงๆตรงนั้นนะครับ บริการขายน้ำดื่ม แล้วก็มี ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ ตึกสีส้มตรงนั้นนะจะมีบริการห้องน้ำอยู่ นะครับ พาไปเดินดู บริเวณชายหาด นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ บริเวณของ หาดเสาเอียงนะครับ เพราะว่า จะมีซุ้มนะซุ้มเป็นไม้ไผ่แบบนี้ นะครับ จำนวน4ซุ้ม นะครับจำนวน4ซุ้ม แต่ต้องว่ามันก็ผุพังไปตาม กาลเวลานะครับ ซึ่งบอกว่าค่าบริการนะมีการเก็บค่าบริการของซุ้มด้วย นะครับ ถ้าเป็นซุ้ม แบบนี้ นะครับ มีที่นั่งมีโต๊ะกินข้าวแบบนี้นะครับ เขาคิด ค่าบริการนะครับ ท่านละ70 บาทนะครับ ก็จะมีปลั๊กไฟ นะครับ ไว้บริการด้วย นะครับ ส่วนถ้าเป็นซุ้มใหญ่นะซุ้มใหญ่แบบนี้ นะครับ ซุ้มใหญ่ เก็บค่าบริการ ท่านละ 20 บาทนะครับ ก็นั่งได้ หลายคนนะนั่งได้หลายคนเลยทีเดียวนะครับ มีปลั๊กไฟและสวิตช์ไฟ นะครับ อ๋อโอเคเมื่อกี้ผิดนะครับก็20 บาทแหละนะครับแต่มันตัวล่างมันหายไปนะครับซุ้มเล็ก ซุ้มใหญ่นะครับเก็บค่าบริการท่านละ20 บาทหมด นะครับไม่ใช่เมื่อกี้70 บาทพูดผิดนะจ๊ะขอโทษด้วยนะครับคน ไปทุกคนเราไปเดินชมนะ หาดกันนะครับ ต้องบอกว่าหาดเสาเอียงเป็นหาดอีกหาดหนึ่งซึ่งมีความสวยงาม นะฮะไม่แพ้หาดใดๆในจังหวัดเพชรบุรีเลย นะครับ หาด ยังเป็นหาดที่ เขาเรียกว่าอะไรสมบูรณ์นะสมบูรณ์มากๆนะครับแล้วก็เพราะว่า ชาวบ้านนะชาวบ้านบริเวณนี้ เขา รักษาความสะอาดมากๆเลย นะครับ ทำให้หาดที่นี่นะครับก็ยังเป็นอีกหาดหนึ่ง นะครับที่ยัง น่ามาพักผ่อนนะครับในวันหยุดสุดสัปดาห์ นะครับหรือว่าในช่วงเย็นๆนะครับ ก็สามารถ มา ท่องเที่ยวกันได้นะครับ นี่นะครับบริเวณ โดยรอบ ส่วนตรงนั้นนะฮะที่เป็น สีดำๆตรงนั้นนะฮะเป็นซุ้มสีดำๆตรงนั้นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู นะครับว่ามันเป็น อะไรนะครับ ไปดูชายหาดกัน วันนี้ถือว่า อากาศดีนะอากาศดี มากๆ ไม่มีแดดนะเหมาะสำหรับการมาเดินเล่น บริเวณชายหาดมากๆ นี่นะครับ เดี๋ยวแพนมุมกว้างนะครับให้ทุกคนดูนะครับ บริเวณชายหาด เสาเอียงนะครับ นี่เลยนะครับ ทำไมเขาถึงเรียกว่าหาดเสาเอียง ก็เพราะว่า เสาตรงนี้นะครับเป็นเสาตอหม้อนะครับ ที่มัน โดนปักเข้าไปอยู่ ในทะเลนะครับรวมไปถึงนะครับเสาที่ ไปถึงชายฝั่ง นะครับชายหาดตรงนั้นนะครับ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมานะครับ บริเวณชายหาดของ หาดเสาเอียงตรงนี้นะครับ จากที่สอบถามมาแล้วนะครับ ตรงเนี้ยเขาจะทำเป็น ที่ เทียบเรือของเรือเฟอร์รี่ นะครับเทียบเรือของเรือเฟอร์รี่นะครับซึ่งจะเป็นเรือเฟอร์รี่ซึ่ง มาจากพัทยานะครับและจะมา ถึงจุดตรงนี้นะครับซึ่งบริเวณที่ทำเป็นตอม่อเนี่ยก็ทำเป็นทางเดินนะครับทางเดินที่เวลาลงเรือ นะครับก็เป็นทางเดิน นะครับจากเรือ นะครับขึ้นชายฝั่ง นะครับตรงนั้น นะครับแต่เพราะเศรษฐกิจ นะครับ ที่มัน ไม่ดี นะครับจึงทำให้การก่อสร้างตรงนี้ชะงักไปนะครับผมแล้วก็ไม่มีการกลับมาทำใหม่ นะครับ ส่วนเสาที่มันเอียงนะครับมันก็ไปตามกาลเวลา นะครับตามกาลเวลานะครับโดนคลื่นซัดโดนลมโดนแดดโดนฝนนะครับ มันก็ทำให้เสา นะครับแต่ละเสาก็ เบี้ยวเอียงไป นะครับตรงนี้ พิษเศรษฐกิจนะครับทำให้การก่อสร้างต้องหยุดชะงักไป นะครับ ชายหาด นี่อีกส่วนหนึ่งนะครับบริเวณใต้ตอหม้อ ใต้ตอหม้อก็จะมี ชิงช้านะครับ เป็นชิงช้าเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวนะครับหรือเด็กๆนะได้มาเล่นกันนะครับ มีหลายอันเลยนะชิงช้า นะครับเราไปถึงนะครับ นี่ ใครมาเล่นชิงช้าใครมาเที่ยวนะ เกิดง่วงนอนนะครับ เขาก็มีบริการนะเปล นะครับนี่เปล นะ ดำตรงนี้นะครับ นอนได้นะ นอนไปนอนมาอาจจะหลับได้นะครับเพราะว่าด้วยลมนะลมทะเลนะครับ นี่บริการ ชิงช้านะครับผม
Dum wing dum dum da dum dum da ba da dum dum da dum dum da ba da dum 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 da dum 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 ba da dum dum
ชิงช้านะจ๊ะ ก็ย้อนวัยเด็กนิดนึง
Friday.
นี่นะครับจุดเช็คอินนะครับมีป้ายเขียนติดไว้ด้วย นะหาดเสาเอียง นะครับ บริเวณตอม่อตรงนี้นะครับมีชิงช้านะครับสามารถมา โยกเล่นชิงช้าได้นะครับ จุดเช็คอินตรงนี้นะก็ถ่ายรูปตรงนี้ นะครับก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่ง สำหรับหาดเสาเอียงตรงนี้นะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดู ข้างบนตรงนี้นะครับ ครับที่บอกว่าจะเป็น จุดที่ เอาไว้ บริการนะครับเวลาคนที่ลงเรือเฟอร์รี่มานะครับจากฝั่งพัทยา ก็จะมาลงตรงจุดตรงนี้นะครับ แต่เพราะมันสร้างไม่เสร็จนะโครงการก็เลยชะงักไป นะครับ จึงเหลือเพียงแต่ ประติมากรรมนะครับ เสานะครับที่ยังเอียงๆอยู่ ตรงนี้นะครับส่วนตอม่อตรงนี้นะครับที่บอกเมื่อกี้ก็เป็นตัว จุดเช็คอินเนาะหาดเสาเอียงนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็ มุมบนนะครับ บริเวณหาดเสาเอียงนะครับ ก็บอกว่ายังเป็นหาดที่ น่ามาพักผ่อนอีกหาดหนึ่ง ครับ ก็นี่เป็นอีกหาดหนึ่งนะครับที่อยากเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับมา เที่ยวนะครับซึ่งยังเป็นหาดหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่ยังน่าเที่ยวมากๆนะครับเป็นหาดที่สะอาดสะอาดนะครับไม่มี ขยะใดๆเลยนะครับผม โอเคนะครับก็ยังไง ฝาก กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ